สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบเก้า ร่วมมือ หลังจากที่ฝึกฝนจนเพิ่มระดับขึ้นมาได้แล้วความเร็วในการหลอมโลหิตเทพของจางลั่วเฉินก็เพิ่มขึ้นมาก ผ่านไปไม่นาน จางลั่วเฉินก็หลอมโลหิตเทพไปได้ยี่สิบเอ็ดหยดแล้ว เขารู้สึกว่าตำแหน่งทันไถที่แขนของเขาร้อนเผาขึ้นมาเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็กลายเป็นจุดแสงที่สว่างจ้าจุดหนึ่ง ทวารจุดที่หนึ่งบนแขนของเขากลายเป็นเซียนสำเร็จแล้ว ระดับพลังในร่างกายของจางลั่วเฉินเพิ่มขึ้นมาส่วนหนึ่งอย่างเห็นได้ชัด เพราะแขนทั้งสองข้างของเขาหลอมวิญญาณมังกรและวิญญาณโคสารเข้าไปอย่างละข้างแล้ว อีกทั้งเขายังฝึกฝนฝ่ามือเจ็ดทวารวิญญาณโลหิต แขนทั้งสองข้างของเขา จึงมีกระแสโลหิตไหลเวียนอย่างรวดเร็วและเขายังสามารถทะลวงทวารทั้งหมดที่ฝ่ามือได้เรียบร้อยแล้ว เขาจำเป็นต้องหลอมโลหิตเทพเท่านั้นถึงจะสามารถทะลวงทวารทั้งหมดให้กลายเป็นเซียนได้แล้วทำให้พลังของเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ที่แท้การที่จะทะลวงทวารทั้งหมดให้กลายเป็นเซียนกลับสิ้นเปลืองโลหิตเทพเป็นอย่างมาก ยิ่งต้องการทะลวงจุดมากเท่าไหร่ ก็จะต้องใช้โลหิตเทพมากเท่านั้น หากต้องการทำให้ร่างกายกลายเป็นเซียนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ จางลั่วเฉินคิดในใจ ตั้งแต่เริ่มต้นตอนที่จางลั่วเฉินทะลวงทวารที่หนึ่งเขาใช้โลหิตเทพเพียงเจ็ดหยดเท่านั้น ตอนนี้ ทวารที่หนึ่งบนแขนของเขากลับต้องสิ้นเปลืองโลหิตเทพไปแล้วยี่สิบกว่าหยด อีกทั้งจำนวนความต้องการยังเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย จางลั่วเฉินหลอมโลหิตเทพอย่างต่อเนื่องเขาโคจรปราณเซียนรวมเข้ากับโลหิตเทพและเคลื่อนตำแหน่งทันไถที่มือข้างซ้าย เขาหลอมโลหิตเทพยี่สิบสามหยดติดต่อกัน ถึงสามารถทะลวงทวารตำแหน่งนี้ให้กลายเป็นเซียนได้สำเร็จ จากนั้นจางลั่วเฉินก็หลอมโลหิตเทพเข้าไปอีกร้อยกว่าหยดเขาทำให้ทวารบนแขนของเขาถูกทะลวงจนกลายเป็นเซียนเพิ่มขึ้นอีกสี่จุด การหลอมโลหิตเทพอย่างต่อเนื่องเช่นนี้ทำให้ทวารในร่างกายของจางลั่วเฉินถูกทะลวงไปแล้วยี่สิบกว่าจุดแล้วกลายเป็นเซียนไปแล้ว แขนทั้งสองข้างของเขาสะบัดออกไปข้างหน้าจุดแสงยี่สิบจุดก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า รอบๆแขนทั้งสองข้างมีพลังที่แข็งแกร่งไหลเวียนอยู่มันแผ่ไอพลังไปทั่วทุกทิศ เมื่อพลังนั้นไปสัมผัสกับอากาศก็จะเกิดเสียงเปรี้ยงดังขึ้นมา ไม่เพียงแค่ความแข็งแกร่งของแขนที่เพิ่มขึ้นมาเท่านั้น ระดับการฝึกฝนของจางลั่วเฉินก็เพิ่มขึ้นไปเป็นครึ่งเซียนระดับหกส่วนกลางแล้ว ทวารยี่สิบจุดกลายเป็นเซียนแล้วยังขาดอีกสิบหกจุด สองมือและสองแขนถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ไม่รู้ว่าจะต้องสิ้นเปลืองของล้ำค่าไปอีกมากเท่าไหร่กันในการฝึกฝนร่างกายเนี่ย ตอนนี้ จางลั่วเฉินเพิ่งจะฝึกฝนร่างกายในขั้นตอนแรกเท่านั้นแต่เขากลับใช้โลหิตเทพไปแล้วหลายร้อยหยด หากต้องการให้ร่างกายกลายเป็นเซียนเกรงว่าจะต้องใช้โลหิตเซียนเป็นหมื่นหยดถึงจะสามารถทำให้สำเร็จได้ มิน่าล่ะตั้งแต่โบราณกาลมาจอมยุทธที่ฝึกฝนร่างกายเพียงอย่างเดียวจึงมีน้อยเสียยิ่งกว่าน้อย ที่แท้มันสิ้นเปลืองทรัพยากรขนาดนี้เอง แม้จะเป็นสำนักโบราณสักสำนักหนึ่งก็ไม่อาจจะยอมรับได้ อีกทั้ง การที่จะฝึกฝนให้ร่างกายกลายเป็นเซียนก็ยากเสียยิ่งกว่ายาก จางลั่วเฉินจะรีบออกมาได้แล้วมีหญิงสาวคนหนึ่งต้องการขอพบกับเจ้า เสียงของเสี่ยวเฮยดังขึ้นในหูของจางลั่วเฉิน เกิดเรื่องอะไรขึ้นจางลั่วเฉินไม่ได้หลอมโลหิตเทพต่อเขาหลับตาลงด้วยสีหน้าแปลกใจและออกมาจากโลกของมนต์ภาพในทันทีเขาพลางถามเสี่ยวเฮยว่า เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เสี่ยวเฮยนอนอยู่บนพื้นไม่อยากจะขยับไปไหน มันชี้ไปที่ซุนต้าตี้แล้วกล่าวว่า ข้าทำหน้าที่บอกต่อเท่านั้นน่ะเจ้าถามเขาเองเถอะ ซุนต้าตี้มองจางลั่วเฉินแล้วกล่าวว่า นายหญิงของตระกูลว่านคนนั้นสื่อสารมาด้วยสัญญาณลับว่าต้องการขอพบเจ้า เจ้ารู้ได้ยังไงจางลั่วเฉินถาม นางใช้วิธีการสื่อสารที่ลึกลับของภายในสำนักโลหิตเทพอย่างหนึ่งมันสามารถควบคุมหลิงซี่ได้ และทำให้ในอากาศเกิดข้อความภาพที่น่าอัศจรรย์ขึ้นและส่งข้อความนั้นมาได้ จากนั้นซุนตาตีกระชี้บนอากาศทางทิศเหนือแล้วกล่าวว่า เจ้าดูสิอยู่ตรงนั้นนั่นไง จางลั่วเฉินมองตามมือของซุนต้าตี้ไปและเขาก็มองเห็นว่าบนท้องฟ้าสูงขึ้นไปประมาณพันจ้าง มีการเคลื่อนตัวของหลิงซี่แปลกประหลาดเป็นอย่างมากมันเป็นเหมือนรูปร่างลวดลายบางสิ่งบางอย่าง นายหญิงว่านคนนั้นยังมีฝีมืออยู่บ้าง นางสามารถรู้วิธีการสื่อสารภายในของสำนักโลหิตเทพได้ จางลั่วเฉินสามารถเข้าใจในข้อความภาพเรียกตัวนั้นไม่นานเขาก็แปลออกมาได้และรู้ตำแหน่งที่แน่นอนของว่านฮวาอี้ มู่หลงเย่กล่าวมาอย่างระมัดระวังว่า องค์ชายข้าคิดว่าท่านไม่ควรจะไปนะ นั่นคือการล่อลวงของว่านฮวาอี้เพื่อที่จะฆ่าท่าน มันจะเป็นภัยต่อพวกเราได้ จางลั่วเฉินส่ายหัว ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ศัตรูที่สำคัญของพวกเราคือเผ่ามนุษย์ทั้งสิบสอง ว่านฮวาอี้ไม่มีทางจัดการข้าได้อย่างแน่นอน ให้ข้าเดานางติดต่อข้ามาในตอนนี้เป็นไปได้ว่า จะต้องเกี่ยวกับตาน้ำพุเสื่องหยวนที่กำลังจะปรากฏขึ้นอย่างแน่นอน ด้วยพลังของว่านฮวาอี้ ไม่อาจจะชิงตาน้ำพุเสื่องหยวนมาได้ ด้วยพลังของจางลั่วเฉินคิดที่จะชิงตาน้ำพุเสื่องหยวนก็อยู่ในระดับยากมาก หากว่าพวกเขาทั้งสองฝ่ายร่วมมือกันก็ยังพอมีความหวังที่จะสามารถแย่งชิงเอาตาน้ำพุเสื่องหยวนที่อยู่ใจกลางเผ่ามนุษย์ทั้งหลายได้ ไปพบนางสักหน่อยก็น่าจะดีมีพันธมิตรเพิ่มอีกหนึ่งก็จะยิ่งมีความมั่นใจเพิ่มมาอีกส่วนหนึ่ง จางลั่วเฉินตัดสินใจออกมาฮวงเยียนเฉินรีบยืนขึ้นในทันทีแล้วกล่าวว่า ข้าไปกับเจ้าด้วย หรือให้ข้าไปกับพี่ใหญ่เรื่องที่เกี่ยวกับการสนทนาของพันธมิตรเช่นนี้จะต้องมียอดฝีมือไปด้วยถึงจะถูก ซุนต้าตี้ตบหน้าอกของตัวเองและลุกขึ้นยืนในขณะเดียวกันเขาก็ควงกระบองเหล็กในมือจนเห็นเป็นเงากระบองเท่านั้น จากนั้นก็ยังมีอีกหลายคนที่ยืนขึ้นพวกเขาอยากจะไปกับจางลั่วเฉินด้วย เผ่ามนุษย์อยู่ใกล้กับพวกเรามากมันสามารถจับไอพลังของมนุษย์ได้ง่าย คนที่จะไปยิ่งน้อยยิ่งดี จางลั่วเฉินลูบคางตัวเองและกวาดตามองคนทั้งหมดสุดท้ายแล้วเขาก็เลือกซุนต้าตี้ ซุนต้าตี้ดีใจเป็นอย่างมากเขาหัวเราะเสียงดังแล้วกล่าวว่า <laughs> มีเพียงยอดฝีมืออย่างข้าเท่านั้นที่จะสามารถเคียงข้างกายของพี่ใหญ่ไปเข้าร่วมงานประชุมสำคัญอย่างนี้ได้ ทุกคนวางใจ พี่ใหญ่ให้ข้าดูแลเองข้าจะต้องพาเขากลับมาอย่างปลอดภัย จางลั่วเฉินกวาดตามองทุกคนอีกครั้งแต่กลับไม่เห็นร่างของหันจิว นางคงยังไม่กลับมาจากการดูดซึมหลิงซี่เสื่องหยวน จางลั่วเฉินไม่ได้ถามอะไรมากมาย และเขาก็พาซุนต้าตี้ออกไปจากค่ายกลพรางกายและมุ่งหน้าไปหาว่านฮาวาอี้อย่างรวดเร็วในทันที ทหารของตระกูลว่านนั่งกันอยู่ที่อาณาเขตค่อนข้างไกลแห่งหนึ่งพวกเขาแอบซ่อนตัวอยู่ห่างจากรอยแตกมากกว่าห้าร้อยลี้ ภายในอาณาเขตมีการจัดตั้งค่ายกลพรางกายถึงสามชั้น จางลั่วเฉินเข้าไปใกล้จึงสังเกตเห็นร่องรอยของค่ายกลได้ เสียงหัวเราะดังออกมาจากข้างในค่ายกล ท่านเทพพวกข้ารอท่านมานานมากแล้ว ว่านฮาวาอี้สวมเกราะหงเพิงนางแสดงให้เห็นถึงพลังพิเศษที่เปล่งประกายออกมา และเดินออกมาจากค่ายกลเพื่อต้อนรับจางลั่วเฉินให้เข้าไปด้านในด้วยตนเอง ภายในค่ายกลนั้นมีที่พักตั้งอยู่หลายหลัง มีจอมยุทธรวมๆกันหลายร้อยคนใจกลางค่ายกลนั้นมีแผนผังจำลองกว้างสามเมตรที่ทำมาจากทรายตั้งอยู่ ด้านบนมีเครื่องหมายกำกับไว้ว่าเมืองอิงซาและยังมีพื้นผิวที่มีลักษณะพิเศษอีกจำนวนหนึ่งด้วย รอบๆแผนผังจำลองนั้นมีจอมยุทธนับสิบคนยืนอยู่ มีทั้งชายทั้งหญิงมีทั้งคนโตและวัยรุ่น ทุกๆคนมีพลังที่แข็งแกร่งแผ่กระจายออกมาเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นยอดฝีมือที่ไม่เป็นสองรองใครเลย การมาถึงของจางลั่วเฉินดึงดูดสายตาของทุกคน ชายหนุ่มวัยกลางคนคนหนึ่งจ้องมองจางลั่วเฉินแล้วกล่าวว่า นายหญิงเขาคือแขกคนสำคัญที่ท่านรออยู่เหรอ ไม่ผิด ใบหน้าของว่านฮาวาอี้ประดับไปด้วยรอยยิ้มพลางกล่าวว่า ข้าจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักชายคนนี้คือท่านเทพของสำนักโลหิตเทพกู้หลินเฟิง นายหญิงไม่ต้องแนะนำให้พวกข้ารู้จักหรอกตอนที่อยู่ในเมืองอิงซากู้หลินเฟิงก็ทำให้ทุกคนสนใจในตัวเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีใครจะไม่รู้จักเขาบ้างล่ะ ชายวัยกลางคนกล่าว ว่านฮาวาอี้จ้องมองไปที่ชายวัยกลางคนคนนั้นนางแสดงสีหน้าที่ไม่ค่อยสบอารมณ์นักแต่ก็ไม่ได้กล่าวอะไรออกมา แล้วนางก็หันไปแนะนำฐานะของคนจำนวนหนึ่งในบริเวณนั้นให้จางลั่วเฉินรู้ในทันที มันเป็นการแนะนำตัวอย่างเรียบง่าย ที่แท้พวกเขาก็มาจากตระกูลเฟิงจากทางใต้ สำนักกระบี่ลึกลับจากศูนย์กลาง และยังมีตลาดมืดเมืองเฮยจากทางเหนือด้วย สามารถฝ่าวงล้อมของเผ่ามนุษย์นับพันนับหมื่นออกมาจากในเมืองได้ เมื่อเห็นเช่นนี้พลังของพวกเขาจะต้องแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ว่านฮาวาอี้ต้องสิ้นเปลืองหลายสิ่งหลายอย่างไปเพื่อที่จะเชิญพวกเขาทั้งหมดมาร่วมมือด้วยกันได้ ชายวัยกลางคนคนนั้นมีชื่อว่าเฟิงว่านหลี่ เขาเป็นหนึ่งในคนสำคัญของตระกูลเฟิง และมีการฝึกฝนที่ลึกล้ำเป็นอย่างมาก จางลั่วเฉินมองเฟิงว่านลี่เขาหัวเราะแล้วกล่าวว่า <laughs> ดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่ค่อยยินดีต้อนรับข้าสักเท่าไหร่ เฟิงว่าหลีกล่าว พวกข้ารวมตัวกันอยู่ที่นี่กำลังวางแผนว่าจะแย่งชิงเอาตาน้ำพุเซิงหยวนมาได้อย่างไร ด้วยพลังของเจ้าแล้วก็อาจจะช่วยพวกข้าได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น คงไม่สามารถมาเข้าร่วมวางแผนและจัดการได้ เมื่อถึงตอนนั้นเจ้าจะต้องฟังคำสั่งของพวกข้าเมื่อชิงเอาตาน้ำพุเซิงหยวนมาได้แล้วข้าจะแบ่งให้เจ้าส่วนหนึ่ง จางลั่วเฉินยังคงยิ้มออกมาเขาแสดงให้เห็นถึงความสงบนิ่ง ซุนต้าตี้หัวเราะเสียงเย็นออกมาว่า <laughs> หากว่าท่านเทพของพวกเราไม่มีค่าพอที่จะเข้าร่วมการวางแผนและจัดการได้ เช่นนั้นพวกเจ้าก็ยิ่งไม่มีคุณค่าพอ เฟิงว่าลี่จ้องซุนต้าตี้เขม็งและเขาก็นึกขึ้นมาได้ ตอนที่อยู่ในเมืองอิงซาซุนต้าตี้ใช้เพียงกระบองเหล็กก็ทำให้ครึ่งเซียนระดับเก้าสองคนคุกเข่าลงได้ นับว่าเป็นการต่อสู้ที่ทำให้เขามีชื่อเสียงขึ้นมาได้เลย เฟิงว่าลี่ขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า ความจริงพลังของพวกเจ้าก็ไม่เลวแต่น่าเสียดายที่จำนวนคนน้อยเกินไป มันเป็นผลกระทบที่ยิ่งใหญ่มากในการต่อสู้หากว่าเกิดการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นตอนที่พวกเจ้ากำลังต่อสู้กับราชาสัตว์อยู่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาชิงเอาตาน้ำพุเซิงหยวนไปได้แล้ว หากว่าพวกเจ้ามีท่าทีเช่นนี้เช่นนั้นพวกข้าก็ไม่จำเป็นต้องร่วมมือกับพวกเจ้า จางลั่วเฉินหมุนตัวกลับไปทันทีเขาเตรียมว่าจะเดินออกไป ชายชราชุดม่วงคนหนึ่งเดินมาขวางหน้าจางลั่วเฉินเอาไว้เขาประสานมือแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ท่านเทพอย่าเพิ่งใจร้อนท่านเป็นแขกคนสำคัญของนายหญิงจะต้องได้เป็นหนึ่งในผู้วางแผนราชการอย่างแน่นอน ว่านฮาวาอี้จ้องไปที่เฟิงว่านลี่ด้วยสายตาเย็นเฉียบนางพลางกล่าวว่า ผู้อาวุโสเฟิงกรุณาเคารพและยำเกรงท่านเทพกู้ผู้นี้สักหน่อย เมื่อสองวันก่อนหากไม่ใช่เพราะว่าท่านเทพกู้นำกำลังยอดฝีมือกลุ่มหนึ่งเปิดทางนำหน้าออกมาเกรงว่าตอนนี้พวกเราจะต้องถูกขังอยู่ในเมืองอิงซาทั้งหมดไปแล้ว ในที่พักเกิดเสียงโหวกเวกดังขึ้นมาทันที สายตาของทุกคนเปลี่ยนไปคึกคักขึ้นมาแล้วมองไปที่จางลั่วเฉิน จอมยุทธที่ฝ่าวงล้อมเผ่ามนุษย์ออกมาเป็นคนแรกคือกู้หลินเฟิงเหรอ ตอนที่ฝ่าวงล้อมออกมาหันชิวใช้พลังอนธการปกคลุมกองกำลังทุกคนเอาไว้โดยเหตุนี้จึงมีคนจำนวนน้อยมากที่รู้ว่าเป็นท่านเทพของสำนักโลหิตเทพที่นำกองกำลังนี้ข้าฝ่าวงล้อมออกไปจากเมืองอิงซา ที่แท้ก็เป็นเขา ได้ยินว่าเซียนหญิงของสำนักโลหิตเทพควบคุมจอมยุทธส่วนใหญ่ของสำนักโลหิตเทพเอาไว้ ทำไมกู้หลินเฟิงถึงได้ยังสามารถมีกองกำลังที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นนี้กันล่ะ เพียงแค่วานอนขนแดงที่ถือกระบองเหล็กตัวนั้นตัวเดียวพลังที่มีก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเฟิงว่านหลีแล้ว เกรงว่าคนของกู้หลินเฟิงยังต้องมียอดฝีมืออีกจำนวนหนึ่งอย่างแน่นอน ด้วยพลังของท่านเทพแห่งสำนักโลหิตเทพว่าต้องเผชิญหน้ากับเซียนหญิงของสำนักโลหิตเทพก็ไม่แน่ว่าอาจจะแพ้ ทุกคนมีสีหน้ายำเกรงต่อจางลั่วเฉิน พวกเขาไม่อาจจะประเมินพลังของท่านเทพแห่งสำนักโลหิตเทพได้ แม้แต่เฟิงว่านหลี่ก็เงียบไป และถอยหลบไปอยู่ข้างๆ หากว่าเมื่อสองวันก่อน กู้หลินเฟิงเป็นคนนำกำลังฝ่าวงล้อมของเผ่ามนุษย์ออกมาจากเมืองอิงซาจริงๆ เช่นนั้นกำลังที่เขาควบคุมเอาไว้ จะต้องยากเกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าใจได้อย่างแน่นอน ข้างกายของเขาจะต้องแอบมียอดฝีมือที่ปรีชาสามารถเอาไว้ มันทำให้เฟิงว่านหลี่รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาจริงๆ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ